ลูกกำลัง
กำลังสืบทอดใช่ไหม
สืบทอด เล็กแห้งบะหมี่แห้งพิเศษเล็กยำไม่ถั่วพิเศษ แห้งยำสอง ลูกชิ้นมีกี่ลูก เอาหกลูกนะ เอาลงใหม่ ไม่งอกไม่แล้วอ่ะไม่ตาลไม่งอกธรรมดาพิเศษนี่หว่า พิเศษ ผมขายมา40 กว่าปีแล้ว40 กว่าปีตั้งแต่ปี 2524
แล้วชื่อร้านอะไรครับ
แต่ ตำลึงเนี่ยฮะแต่ว่าตึกแถวนี่เพิ่งมาอยู่สัก30 กว่าปี เฉพาะตึกแถวนี่นะ
แล้วเมื่อก่อนอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ที่แก้วอ่ะแถวหน้าศรีธนามั่ง
อ๋อ
หน้าแบงค์ อะไร UOB อะไรเนี่ย
ก็คือย้ายไปเรื่อย
ครับเมื่อก่อนนี้เช่าอ่ะที่เช่า
ตอนนั้น ผมก็กินมา20 กว่าปีแล้วนะ
แล้ว ลูกกำลัง
กำลังสืบทอดใช่ไหม
สืบทอด ลูกชิ้นพอเนาะ ไม่ถั่ว รวม สามที่เลยพิเศษ ยำไม่ถั่ว ใส่กากหมูให้พี่เขาหน่อยนะ อันนี้ผักชีได้ไหม ได้ได้อันนี้ใส่ผักชีหรือเปล่าใส่แล้วใส่แล้วเนาะ ไม่เอาถั่วนะ สอง เล็กยำก็ไม่ โอเคไหมได้เนาะ
แล้วก็ คน
อันนี้อะไรสาม แล้วก็เราน้ำหมูครับ พี่มันไม่งอกอันนั้นใส่ไม่งอกนี่ไงใส่งอกเลย
ลงช่อง YouTube ให้นะ
เหรออ๋อ
ลืมเปิดไฟไหม
บะหมี่แห้งกับเล็กน้ำครับแห้งยาว อันนี้ใส่สอง นะ มันติดด้วย เล็กน้ำ
เดี๋ยวส่งมาให้
นี่เอาน้ำ
เอาเจ้า <laughs> อร่อยนะ
เดี๋ยวส่ง